ยายเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ เลี้ยงหลานคนนี้ มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ มื้อนี้ แบมมีโอกาสมาร้องเพลงให้ยายฟัง ยาย เป็นกำลังใจให้แบมแหน่เด้อ ก้ม ลงกราบขอบพระคุณ ที่แฟนให้ไออุ่น เป็นบุญ หนักหนา ยายคงจะภูมิใจ ที่รู้ว่า แฟนเพลงเมตตา หลานยายครับแฟน ยายคงจะภูมิใจ ที่รู้ว่า แฟนเพลงเมตตา หลาน ยายครับแฟน
ถามแบมละนะครับว่า ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ตอนที่ทีมงานให้เลือกเพลงแบมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เพลงเนี้ยแบมจะร้องได้ไหมแล้ว แบมอาจจะร้อง ถูกไหมแบมจะร้องดีไหมไม่รู้เลยครับว่าตัวเองจะร้องไหวแต่รู้อย่างเดียวว่า ตั้งใจร้องเพลงเนี้ยให้ยายครับผม
โอ้ คุณยายครับ เลี้ยงหลานมาวันนี้ชื่นใจแล้ววันนี้เขาตั้งใจ <laughs> ร้องเพลงเพื่อยาย
จ้ะ
ผมก็เป็นหลานที่ถูกยายเลี้ยงมาเหมือนกัน ก็เข้าใจความรู้สึกของหลานและยายด้วยนะครับ
จ้ะ
วันนี้ยายชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจจ้ะ ก็มองแกว่า แกทำดีแล้วแหละที่ชนะใจตัวเอง แล้วก็ฉันขอขอบคุณกรรมการทุกคนนะคะ ที่ช่วยให้แกมาในจุดนี้ แกทำดีแล้วล่ะลูก ยายรักหนูเด้อ